กลับมาตามต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับเป็นคู่เอกคู่ไฮไลท์วันนี้ครับ ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ห้าสิบเจ็ดครับมาดูมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีพบกับอเล็กเซบาลิโก
นี่ครับชมหน้าของคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับพิกัดน้ำหนักของคู่นี้ ไฟหลังนี่โชว์สวยทั้งคู่เลยนะครับ ก็เลยต้องมาตัดกันเองในไฟนี้
ครับผม
ผมเป็นหลานพี่ซุปเปอร์บอนครับ เห็นพี่บอลเป็นไอดอลแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายครับผมก็อยากเดินตามรอยพี่ครับ
And Baliko, big shot over the top.
Да, получилось выиграть нокаутом мой крайний бой, я этому очень был рад, э, очень этому был рад и
ล่าสุดที่ผมชนะน้องนี่ ทำให้ผมภูมิใจมากครับ
надеюсь продолжить свою серию побед нокаутами. Надеюсь, э, получится его закончить э, досрочно.
อยากจะสานต่อฟอร์มในการน็อกเอาท์คู่ต่อสู้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
What a change here!
แล้วก็จะน็อกพันฤทธิ์ให้เร็วที่สุด
Panrit gets it done! My goodness!
อาเล็กซีเขาชนะคนไทยมาแล้วครับแต่ว่าเขายังไม่ได้เจอผมครับในใจลึกๆก็อยากน็อกครับก็อยากเอาโบนัสไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้ อยู่ครับ
Победа для меня будет очень важна. Это опять очередной шаг наверх на путь к чемпионству.
บาลิโกบอกเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันจะสำคัญมากที่สุดเลยนะครับกับชัยชนะของนัดนี้
ผมตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ผมต้องได้เซ็นสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพชัยชนะครั้งนี้ผมก็
มันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เขาจะเข้าใกล้การเซ็นสัญญาสู่วันใหญ่
เป็นแรงบันดาลใจให้ผมสู้จนถึงฝันจริงๆครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับฝันของทั้งคู่ฝันเดียวกันครับ ก็คือการได้เซ็นสัญญาสู่วันใหญ่ครับ มารู้จักกับ นักชกจากรัสเซียกันก่อนครับอเล็กเซบาลิโก
อ่า นี่ครับเปิดตัวออกมาครับนี่คือรัสเซียหมัดโหดอเล็กเซบาลิโกครับนักชกวัยสามสิบปีครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดปอนด์นะครับจากประเทศรัสเซีย
ผลงานของเขาก็คือการเอาชนะน็อกเสือคิม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ และก็เอาชนะน็อกเพื่อนร่วมค่ายของเสือคิมอีกคนหนึ่งนั่นก็คือยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
ต่อยนับแล้วก็ชนะคะแนน
ถูกต้องครับ
สองไฟนี่ชนะสองนักชกจากค่าย พี เค นะครับ หมัดหนักมากนะครับแฟนมวยน่าจะจำผลงานของเขาได้นะครับซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยนะครับที่ภูเก็ตนะครับสำหรับอเล็กเซบาลิโกคนนี้ แหมน่าสนใจมากๆครับไฟที่สามของเขาในวันลุมพินีครับ เป้าหมายของเขาก็ประกาศชัดเจนครับ ตั้งใจจะคว้าสัญญาไปลุยวันใหญ่
ก็สำคัญอย่างที่เขาบอกแหละครับเพราะว่าพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีเองก็เพิ่งจะเอาชนะน็อกก้องไก่แอนนี่มวยไทยแบบ พลิกล็อก ช็อก
ช็อกแฟนมวย
ถูกต้อง
มาไฟแรกเนี่ย ต่อยเวทหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์เลยนะ
ครับ
อเล็กเซย์บาลิโกต่อยกับยอดไอคิวแต่หลังจากนั้นค่อยๆบีบน้ำหนักลงมา
อือฮึ
นะครับ จนกระทั่งไฟนี้ต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ก็ถือว่าเป็นมนุษย์ลูกโป่งครับ ก้าวขึ้นสู่เวทีครับ นักชกกำปั้นหนักจากรัสเซียครับอเล็กเซย์ บาลิโก
From the red corner, Pan Red!
เอาละครับมาดูคนนี้ครับ นี่คือหลานแท้ๆของซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินครับ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ปอนด์ครับ เป็นนักชกจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
เมืองหนังโนราอู่นาข้าวพร้าวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนครับนี่เป็นคำขวัญจังหวัดพัทลุงครับ
ก็ นะครับ
ถือว่าปลดล็อกตัวเองได้ด้วยนะครับ วันลุมพินีดูกันทุกเพศทุกวัยเลยนะครับขอบพระคุณมากๆบรรดาลุงป้าน้าอานะครับผู้อาวุโสทั้งหลายนี่ ถือว่านอนดึกกันหนึ่งวันขอลูกหลานไว้หนึ่งวันว่า ป้าขอนะยายขอนะวันศุกร์เนี่ยขอดูวันลุมพินีให้จบก่อน
อ่าอย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนนะ
ถูกต้องครับ
อืมนี่ต้องขอหลานๆเลย
คือคือน่าชื่นใจมาก
ครับ
เราไปเจอทุกวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับนี่จะสูงอายุซะเยอะ นะครับอย่างคุณอุทัยทัพอาสาก็ดูนะ
อื
อ่านี่ไม่พลาดดรช้างอย่างเงี้ยนะครับ
ม
อ่านายกสมชาติเดชดอนอย่างเงี้ย
ครับผม
<laughs> ก็มานะครับผู้กำกับออสก็ดูเออดูอยู่ดูอยู่นะครับ
เนี่ยดูอยู่ดูอยู่ อืมนี่ส่งไลน์มา
ส่งไลน์มาถามว่าทำไมไม่ได้โบนัสนะครับ
ถาม
<laughs> ตอบไม่ถูก อ่ะติดตามดูครับคุณผู้ชมครับคู่นี้จบอย่างไรครับนี่คือไฟท์สำคัญของทั้งคู่ ถ้าเกิดเอาชนะในไฟท์นี้ได้สวยๆก็คงจะเหมือนพยัคฆ์ติดปีก ปลายทางแห่งฝันคือการได้เซ็นสัญญาสู่วันใหญ่ก็คงจะไม่ไกลแล้วครับ ส่วนใน วันศุกร์หน้าครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ นัด super fight ครับวันลุมพินีสัปดาห์ที่ห้าสิบแปดครับก่อนที่จะแยกย้ายเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข
ครับผม
โดยวันศุกร์ที่ห้าเมษายนครับดูซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินกับมารัตกีกอเลียนภาคสองครับเป็นการชิงแชมป์โลกเฉพาะกาล กติกาคิกบ็อกซิ่งด้วย โจนาธานดิเบล่าครับป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเจอกับพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับน้องเอ๋วเจอกับกุหลาบดำเสกสรรเจอกับยูทาโร่เมืองไทยเจอกับนักรบเก้าเสือใหญ่เจอกับก้องธรณีชาโดเจอกับอิริกเอเฮอร์คมเพชรเจอก้องชัยอาลิฟเจอกับจางเป่ยเมี่ยนนะครับแล้วก็ เจ็คพีคอกเจอกับชินโจแล้วก็อิชิอิเจอกับคาตาชิมะ
อืม ครับผมอ่านี่คือสิบเอ็ดคู่เอกนะครับศุกร์หน้าครับวันลุมพินี
ถูกต้องครับ และก็ศุกร์สิบสองถัดไป
ห้าแปด ครับ
นะครับงดถ่ายทอดสดหนึ่งวันแต่ว่าแฟนๆหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี
อืม
ก็ต้องรอดูครับ
Ladies and gentlemen,
ครับ
เล่นน้ำเสร็จ ปุ๊บมารอดูเลยเพราะว่าเรา
this is the main event
จะคัดเอาคู่มันๆ
of one
อื ม
นะครับดูกันแบบเต็มๆดูกันแบบจุ
Friday Fights fifty-seven. Three three-minute rounds of a one
ใจมาให้ได้ชมกัน ในวันนั้น
ครับผม
hundred forty pound
สองทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
Muay Thai contest.
อ่า
Introducing first, out of the blue corner, training out of Tiger Muay Thai, with a fight record of twenty-two and nine and a seventy-one percent win rate. Representing Russia, Alexei Balyko! And
แนะนำตัวมาก่อนนะครับนัก ชกวัยสามสิบ
introducing opponent
ปี จากรัสเซีย
out of the red corner, training out of Superbon Training Camp, with a fight record of seventy and twenty-nine and a seventy-one percent win rate.
ครับอเล็กเซย์ บา ลิโก
Representing Thailand,
ส่วนคนนี้ครับจากควนขนุนพัทลุงครับในวัย
Pan Rit!
ยี่สิบเจ็ด ปีครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี
Okay, guys, you both understand the rules. Listen to me at all times. Protect yourselves at all times. If you want to touch gloves, touch gloves now.
มาแล้วครับ มาติดตามกันเลยครับ
Judge, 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 time.
คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ
Ready? Ready?
ใครน็อกใครครับผลงานล่าสุดเนี่ยยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับชนะน็อกคู่ชกมานะครับ
ตามไปดูครับ
พัน
หาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
นี่ครับอเล็กเซบาริโกนี่สไตล์รัสเซียก็จะมาประมาณนี้ฮะ footwork เข้าออกรวดเร็วนะครับ
และที่สำคัญครับหมัดทรงพลังครับ หลุดหลวมไม่ได้เลยนะครับพาลิสต้องระวังครับเนี่ยครับเจ้าตัวก็รู้แหละครับทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเหมือนกันครับการ์ดสูงครับ
ดูครับอเล็กเซนี่จะ หาจังหวะ เข้าไปต่อยครับ
ขวาตรงไปก่อนนะครับ โดนไม่ดีครับ พยายามจะเตะพับนอกครับพาลิส จับตาดูให้ดีครับปวดหนักปวดเบาอั้นไว้ก่อนครับไม่ต้องลุกไปไหนแหละครับ อั้นไปพร้อมๆกับพวกเรานี่แหละครับ
คู่สุดท้ายแล้ว เอาละครับนั่นแหละครับโอ้โห บวกเน้นๆเลยครับ ได้นับก่อนครับพันลิตร
นะ บาลิโกโดนไปแล้วนะครับ อือหือเนี่ยครับมันพลาดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดดาวลงไปย่อลงไปเนี่ยโดนนับทันทีครับหมัดขวาซ้ายครับ
ดักแม่นมากครับพันลิตรครับ เอาละครับ
โดนขวาตรงครับ อ่า ขวาซ้ายมาแล้วดุดันกว่าเดิมครับบาลิโกครับ
โอ้โหดู อ่าจังหวะนี้จะเข่าลอยสองชั้นครับเสียหลักล้มลงไปครับโอ้โห
มั่นมั่นใจครับเล่นกล้าเล่นท่ายาก
แหมทำให้เกมเนี่ยสนุกมากขึ้นนะครับบาริโกโดนนับเขาก็พยายามจะเขาเอาคืนครับ นี่ฮะตอนนี้เร่งเกมเร็วขึ้นเลยครับ ตัดลำตัวครับ แล้วเสยเข่า
อืม เปิดลำตัวไปก่อนครับ อ่าครับพยายามจะเตะพับในครับพันฤทธิ์ อืมจังหวะยังไม่ได้ครับบาริโกครับ ซ้ายหน้าก็หลุดไปครับ
ค่อยๆขยับต้อนแล้วครับตอนนี้ต้อนเข้ามุมครับ ได้ตุนมาหนึ่งนับนี่จะเป็นเกมที่ทำให้ พันฤทธิ์ชกง่ายขึ้นหรือเปล่าครับโอ้แต่ก็คงไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าบาริโก มา ดุมาเร็วเลยครับ เร่งเกมมากขึ้นครับ
คือถ้าเกิดยังไม่ชูมือก็ยังประมาทไม่ได้ครับเอาเตะขวาครับพยายามบวกหมัดครับบาริโก
อืม
ดูจังหวะของบาริโกครับ สายตาเขามุ่งมั่นตั้งใจสูงมากครับโอ้โดนฮุกซ้ายไปก่อนครับนี่ครับบาริโกก็ต้องระวังหมัดนี้ของพันฤทธิ์เช่นเดียวกัน
ครับรอบวกอยู่แล้วครับวันนี้ถือว่ามาละเอียดครับ เกมการชกของพันฤทธิ์ ต้อนครับตัดลำตัว วงในไล่แขนครับ ตีเข่าครับ ตีเข่าครับ คือรอจังหวะบวกเน้นๆเลยครับจังหวะที่ได้นับของพันฤทธิ์เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าจังหวะได้นับ
คือบวกได้เร็วมากครับ
หมัดไหน
เร็วจริงๆครับ ดูฮะขวาวืดไปครับซ้ายครับซ้ายซ้ายไม่ถึงครับแต่ว่าฮุกซ้ายของพันฤทธิ์มาครับจังหวะนี้จะเล่นท่ายากครับเข่าลอยสองชั้น
แกรีบแบบดีดตัวขึ้นมาเลยนะฮะบาลิบาลิโกแต่ว่าก็ต้องนับครับจังหวะลักษณะแบบนี้
เนี่ยครับจังหวะบวกซ้ายหมัดนี้ครับที่นำไปสู่การได้นับแปดครับ เนี่ยครับ อืมอ่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในยกแรกของพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับ เทรนเนอร์เกครับ ก็ต้องติวเข้มนะครับเหนืออื่นใดอย่าประมาทครับของมันโดนกันได้
อ่ะยกที่ สองครับ ยกนี้คงจะลุยแหลกเหมือนเดิมแล้วครับบาลิโก พันฤทธิ์เองก็ต้องรัดกุมครับต้องบล็อกหมัดให้ได้ครับรอบวกไม่โดนครับหมัดนี้
รอบวก ด้วยซ้ายหน้าครับเตะขวาครับเข้าคอครับโอ้แต่ว่าบาริโกไม่มีคอครับคอแกสั้น
ต่อครับหาจังหวะ วันนี้นี่ถือว่ามานิ่งมากครับพันฤทธิ์ แม่แล้วยิ่งได้นับตุนเอาไว้แบบนี้นี่ก็คงจะเป็นเกมที่ทำให้เขาชกง่ายขึ้นแหละครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้
จะเข่าลอยสองชั้นอีกแล้วนะครับทางด้านของพันฤทธิ์ครับโดนเหวี่ยงล้มลงไปครับลุกขึ้นมาเร็วครับ
ดูว่าตอนนี้นี่ บางจังหวะเร่งเกมจนดูลนลานไปนะครับบาลิโก
ก็ หมัดซ้ายหน้าครับยังสามารถขู่บาริโกได้ครับทำให้เกมบุกของบาริโกก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับ โอ้วันนี้ก็มานิ่งครับ ทางด้านของพันฤทธิ์ออกอาวุธละเอียด นี่ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีนะครับของพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับบาริโก ก็ต้องบุกหนักนะครับคิดช้าทำช้าเวลามันล่วงเลยไปตัวเองก็จะยิ่งกดเพิ่มความกดดัน
นี่ครับ อ่ะต้องหาจังหวะต่อยให้แม่นต่อยให้โดนเลยครับคือหนักอยู่แล้วครับแต่ว่าจะแม่นหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ นี่ครับพันฤทธิ์ก็แหมตอดนิดตอดหน่อยครับตอนนี้อ่ะติดอยู่ที่มุมก็ไม่โดนครับหมัดของบาลิโก
เตะขวาต่อยขวาครับแล้วเสียหลักไปเองครับพันฤทธิ์ กองเชียร์ใจหายแวบเลยครับ นี่คือกลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านของแท้เลยครับ ใน กอดเอาไว้ครับเผาเวลาฮะ แล้วพยายามมาชกในเกมของตัวเองครับคือรอดักจังหวะสองครับ ขยับเดินเข้าหาบ้างครับแหมมันต้องอย่างนี้ครับเดินได้ถอยเป็นครับ ให้เกมมันดูสนุกขึ้นมาครับนอกจากหวังในเรื่องของชัยชนะแล้ว
ครับโอ้โหหมัดของบาลีโกวันนี้ต่อยไม่แม่นนะฮะ นี่ครับเฉียวไปเฉียวมาครับยังไม่โดนอีกครับหมัดนี้
คือโดนยังไม่เต็มดีครับ เอาละครับ ก็ยังต้องสร้างจังหวะ ขยับเข้าไป บาลิโก ยังขาดขาดเกินเกินฮะ
อืม
มันไม่พอดีพอดีครับ
โอ้นี่ครับบางที เร่งไปมันก็ ทำอะไรไม่ได้ครับมันกลายเป็นว่า ขาดขาดเกินเกินไปเลยครับตอนนี้
พอไปพลาดโดนนับก่อนเนี่ยทำให้บางทีเกมมันก็อาจจะเสียไปฮะ อ่ะก็พยายามอยู่ครับเตะซ้ายสูงครับบาลิโก หมัดขวาตรงครับเข้าลำตัวครับ
อืม
เอาละครับคือถ้าเกิดจู่โจมเร็วนี่ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นนะครับบาลิโกครับ
นี่ครับ ครับ
คือจะเกิดช้านี่พันฤทธิ์ก็มีช่องทางในการที่จะออกขวาออกซ้ายได้ครับหมดยกสองครับ
อ่านะครับสองยกผ่านไปครับ ได้นับตุนไว้นี่มันก็ มันก็มีข้อดีอยู่แล้วครับสำหรับพันฤทธิ์ในยกแรกครับ ยกสองนี่ก็ออกลูก เอ่อป้องกันตัวครับแล้วก็มีโต้บ้าง ในจังหวะนี้ก้านคอครับ
ไปโดนแขนซะก่อน หมัดขวาซ้ายครับแหมมันโดนนวมโดนแขน จังหวะนี้ต่อยขวาลำตัวครับบาลิโก
ฮะยกสุดท้ายครับ จะกลับมาได้ไหมครับอเล็กเซย์บาลิโกครับ รัสเซียหมัดโหดวันนี้พลังกำปั้นเขายัง ทำเป้าไม่เจอครับ โอ้โหทีมงานก็ ติวกันเข้มครับถึงแม้ว่าจะ ได้นับตุนไว้ในยกแรกครับแต่ว่ามันยัง ประมาทไม่ได้ครับถึงตอนนี้ อ่ะขยับลุยต่อครับยกสุดท้าย
ถีบซ้ายดักเอาไว้ครับแยบซ้ายครับพาลิต คือจะหนีเยอะก็ไม่ไม่ดีนะครับ นอกจากชัยชนะแล้วก็ต้องต่อยให้ประทับใจด้วยครับจังหวะจับตีได้ไหมครับตีเข่าขวาเหน็บไป แยกออกมาครับบาลิโกก็ เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแหละครับสถานการณ์นะตอนนี้
ก็ ยังยึกยึกยักยักอยู่ครับตอนนี้อ่ะเขี่ยล้มลงไปครับ ต้องหาจังหวะต่อยให้ได้ครับ อ่าตอนนี้ก็ดูครับกลายเป็นอ้าวเริ่มจะโดนบ้างเหมือนกันครับแต่ว่าต้องต่อเนื่องครับบาลิโก
ต้องใช้เวลาหลังจากนี้ไปครับสองนาทีเศษๆครับบาลิโกครับ จะสร้างจุดเปลี่ยนของเกมก็ต้องเวลาตรงนี้ครับพาลิตก่อนไว้ก่อน
ต่อยไม่โดนครับ แต่ว่ายังมีเวลาครับยังมีเวลาให้กับบาลิโกครับ โยกครับโยกหาจังหวะ พันฤทธิ์เองก็ วนไปรอบเวทีครับดักเตะแล้วก็เสียหลักเล็กน้อยครับ
ยับซ้ายพยายามจะสับศอกซ้ายครับบาลิโก เร่งเลยนะครับเกมตอนนี้ครับหนึ่งนาที ครึ่งครับเข้าสู่ครึ่งทางของยกสุดท้าย
ยังยัง ไม่แม่นครับวันนี้
ได้ขวาหน่อยครับแต่ว่ามันโดนบางๆครับ ต้องชงแก่ๆกว่านี้ครับบาริโกครับ พาริสยัดซ้ายเอาไว้ ฮุกซ้ายครับบาริโก แลกกันจังหวะนี้พาริสเข้ามากอดครับ
โอ้กอดขอเวลาได้หลายวิเลยครับ อ่ายังไม่ท้อครับโอ้ถีบไปเลยครับฝั่งของพันฤทธิ์
ถีบได้ถีบไปครับขอสักหมัดครับบาริโกเขาจะคิดอย่างนั้นครับมาแล้วครับบิดล้มลงไป ลุกขึ้นมาครับ ต้องออกอาวุธถึงจะเป็นแต้มครับ
จังหวะโยกเข้าไปโยกเข้าไปปลายยกแล้วครับโยกเข้าไป ก็ยังต่อยไม่ได้อีกครับเจอกอดอีกแล้วครับโอ้วันนี้เป็นเกมที่อึดอัดมากๆของบาริโกครับ พอไปโดนนับเกมมันก็เปลี่ยนไปเลยครับในยกแรก นี่ครับพันฤทธิ์ก็ชกออกลูกป้องกันตัวครับ
ครับบางวันก็ต่อยแม่นเหลือเกินครับแต่วันนี้ดูเหมือนไม่ใช่วันของเขาหรือเปล่าครับบาริโกครับโอ้โหมันต่อยเฉียวไปเฉียดมาครับ
ครับผม เออ
บางทีโดนก็จริงแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่โดนไม่ค่อยเต็มหมัดเท่าไหร่
อืม
ดูฮะพาริสก็มากอดเอาไว้ แหมพาริสเองก็จะ ถอยเยอะเผาเวลามากก็อืมนะมั่นใจแล้วครับ คือเรามองถึงชนะอย่างประทับใจด้วยครับนอกจากชัยชนะแล้วครับ
อืม ครับ นี่ครับ บาริโกก็คงจะออกการเซ็งๆครับมันไม่ได้ดั่งใจเขาเลยครับวันนี้เกมการชก
แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของพันฤทธิ์เลย
อืม
นะครับ คือบางทีการก้าวไปสู่ระดับโลกนี้ระบบป้องกันต้องดีการจู่โจมต้องรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดไปเพิ่มในเรื่องของ ชกแล้ว คนดูประทับใจ
อืม
นะครับ
ครับอ่ะก็
เพิ่มเข้ามาหน่อย ดูจังหวะนี้ครับ ก็เสียหลักก้นจำเบาไป สายหลุดครับมาริโก
เขาก็พยายามเต็มที่ครับวันนี้บาริโกครับหลังจากที่โดนนับยกแรกก็พยายามจะไล่เตะไล่ต่อย แต่มัน ต่อยไม่โดนนะครับ
ครับ
อืม
ก็เหมือนพันลิตรวาร์ปได้เลยนะ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวไป ดูผลครับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision. Pan Rit!
ก็เป็นชัยชนะของพันฤทธิ์นะครับเหนืออเล็กเซย์ บาลิโกครับ
แหมเรียกว่า นับเดียวนี่พอเลยนะ
ครับ
เป็นเกมที่ทำให้เขาชกง่ายขึ้นแล้วครับหลังจากที่ได้นับในยกแรกครับยกสองยกสามนี่ก็ป้องกันตัวแล้วก็รอโต้ครับ นี่ครับยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องเป็นไฟที่สองติดต่อกันครับ